Feeling alone, kinda misty, waiting now for you to come. It's colder again, but I know we'll be warm, sitting by the fire and dream. Tell me again.
งานวันนี้คือทำสต็อกแพคเกจจิ้งเก็บไว้นะคะ ปกตินุ่นจะมีห่อของส่งนะคะ แล้วก็จะผูกริบบิ้นทุกกล่องค่ะ ตัวริบบิ้นเนี่ยตรงปลายเนี่ยเขาจะค่อนข้างลุ่ยนะคะ เราก็คือต้องมาแบบ ลนไฟเก็บไว้ก่อนค่ะ ทำทีนึงก็จะทำแบบเยอะหน่อยค่ะ ทำเก็บไว้ม้วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ พอใช้หมดก็จะมาทำใหม่ค่ะ นี่นะคะ คือ ต้องเป็นแบบคนว่างนะคะ ริบบิ้นที่มันจะแบบเป็นปลายแบบนี้นะคะ เราก็จะแบบลนนิดนึง เดียวนะคะ มันก็จะเก็บงาน แล้วมันก็จะแบบไม่รุ่ยแหละหลังจากนี้นะคะ ก็จะไม่รุ่ยแล้วค่ะ หลังจากนี้เราก็จะ สามารถเอาไปผูกได้นะคะ ก็ทำเก็บไว้ ปริมาณหนึ่งแล้วกันนะคะ
Given. How lucky can this old heart be? And I fall into peace and silence on a very special Christmas Eve.
เอลจีคะ วันนี้หนูอยู่บ้านเองนะ โอเคไหม โอเคไหมคะ เดี๋ยวตอนเย็นอยู่หนูอยู่อยู่บ้านกันเองนะคะ วันนี้ คนนี้ด้วยนะคะ คนนี้ก็อยู่บ้านเองนะคะ กับอีหนู มามีกับอีหนู วันนี้มา Makro Food นะคะ เดี๋ยวจะมาซื้อของกลับไปให้ที่บ้าน แล้วก็อาจจะมาแวะซื้ออาหารให้เด็กๆพระรามสองได้ค่ะ เดี๋ยวซื้อเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาไปให้เขาสัปดาห์หน้าค่ะ
กรุณาใช้ถุงมือและที่คีบทุกครั้งเมื่อเลือกซื้อหรือหยิบจับอาหาร
อันนี้เป็นสิ่งที่แม่สั่งมานะคะ ซื้อไปให้พี่นิดค่ะ ที่บ้านเก่านุ่นจะเลี้ยงหนูแกสบี้นะคะ ก็คือเขาจะทานต้นทานตะวันอ่อนค่ะ
ลูกค้ามีสะดวกในการสวมหน้ากากอนามัย หากเราขออนุญาตให้การป้องกัน ดูแลสุขภาพของท่านและส่วนรวม บริษัทจึงขอความร่วมมือทุกท่าน กรุณารับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าสาขาทุกครั้ง และเพื่อเป็นการป้องกันสุขภาพของท่าน ขอความร่วมมือทุกท่านกรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
โอเคนะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่ค่ะ ที่นี่จะเป็นแบบ เป็นแพ็คละกิโลนะคะ จริงมันมีแพ็คเล็กด้วย แต่ว่าอันนี้กิโลละสามสิบเจ็ดบาทเองค่ะ แพ็คนี้ เพิ่งเคยเห็นไข่เยี่ยวม้าสีแบบหลากสีนะคะ มัน มันดูน่ากลัวไปนิดนึงไหมคะ ปกติสีนี้ก็คือน่ากลัวแล้วนะคะ อยากกินจังเลยอ่ะ เดี๋ยวซื้อไปแพ็คหนึ่งดีกว่านะคะ อันนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันแพ็คเล็กหน่อยนะคะ แล้วก็แม่ฝากซื้อไข่ไก่นะคะ น่าจะเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ แผงหนึ่งนะคะ ที่บ้านกินกันเยอะ อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวนี้ที่นี่มีชาเยอะเลยนะคะ เพราะว่าน่าจะไว้แบบพวกคาเฟ่อะไรอย่างนี้มาซื้อแน่เลยค่ะ เดี๋ยวซื้อแพ็คเล็กๆไปไว้ฝากอรรถกิจดีกว่านะคะ เขาน่าจะแบบกินตอนกลางคืนค่ะ แต่ปกติเขาทานเป็นกราโนล่า อืม เดี๋ยวดูเป็น นี่ก็ได้ค่ะ ไมโลเนาะ ถุงเล็กๆ คือที่นี่แบบขนมแมวก็เยอะนะคะ แต่ว่าคราวที่แล้วเพิ่งซื้อไปให้เด็กๆอยู่ มาดูอาหารแมวจิ อืม นี้แม่กับป๊าก็ไปซื้อมาเหมือนกันนะคะ เหรอ ไปแวะ <laughs> ป๊าไปแวะมาที่ที่ The Baking Club เมื่อวานก่อนที่ไปเส้นกาญจนานะคะ ก็คือเขาจะมีขายนอกจากครัวซองก็คือพวกมีไส้อย่างนี้นะคะ เราก็เอามาอบเองค่ะ แม่บอกว่าอร่อยเลยนะคะ <laughs> พาเด็กชายมูมูออกมาเดินเล่น มีมีคนชมมูมูว่าชุดสวยครับ ไปไปครับไป เอ๊ะเออจะรอกินนะคะ
ไปไปไปพอพอพอครับไป
พอค่ะไป ไปไป คุณแม่รอป๊าป๊ากำลังเก็บให้อยู่ นี่นี่ขอคุณแม่เร็ว ขอคุณแม่เร็วนี่แม่ นี่แม่ ขอคุณแม่เร็วเร็วเร็ว นี่ขอคุณแม่กิน โอ้อร่อย
มีป้ายแต่มันสูง
เก็บตะขบกินนะคะ ไปค่ะ ต้องเดินแล้วค่ะ
ไปไปนี่นี่อันนี้มา มาเอาไหม
ไปไป
เอา
อ้าวไม่ยอมเดิน
เร็วเร็ว
เป็นอะไรไม่รู้
เร็วเลยครับไป เอา มาไปมา
ไอทิป
มันงับไปมันมันงับได้กินไม่ได้กินไม่รู้หรอกงับไปกัน
เมื่อกี้ไม่ได้กินนะคะ ป๊าป๊าหลอก
ไปเที่ยวแล้ว
<laughs> มีคนทักมูมูนะคะปะค่ะขวัญใจหมู่บ้าน ค่ะ อ้าว ไปแล้ววันนี้บอกดื้อจังเลย ทำไมไม่มีแรงเหรอครับ ไม่กินแล้วพอแล้ว ไป ไปแล้วปะ บอกเลยเอายังไม่ได้เดินไปถึงไหนเลย
ไปไปไปนี่ก่อนมามานี่ก่อน
ไปครับ เดินออกกำลังกายบ้างโอ้ย
เดินเดินไป ไปหันตูดกลับบ้านเลยไอ้หมาไอ้ไป ไป
ไปแล้ว
มา
ไป
มามา
ไปแล้ว
ไปไหมเนี่ยไปแทน มา
ไม่ยอมเดิน
ไป
สงสัยหิวข้าวมากไม่ยอมเดินเลยอ่ะ
ไปครับไป วันนี้ไม่ได้ทำไมวันนี้ไม่ค่อยเดินเลย ไปไป
อ๋อหนูยังไม่ได้กินข้าวไปครับป้าปาเดินเดินก่อนรอบนึงแล้วกลับไปกินข้าวนิดเดียวเองเนี่ยปะ
ไปเดิน ไป เดินก่อนไป
ปะครับปะ
ถามเรา
จะหัน โอ้ตายหันตัวกลับบ้านอย่างเดียวเลยโอ้ยตายแล้ว
ไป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 ก่อนไปเดินเลยก่อนเดินไปก่อน ไปไปสนามไป
ไปเร็วไปเร็วไปไปเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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 
มี
โอ้โหนี่คือเพิ่งเคยเดินผ่านหลังนี้นะคะ เขาแบบปลูกต้นไม้แบบ ต้นไม้ใหญ่มาก หมู่บ้านปลูกต้นพะยูงแบบรื้อมาใหม่ประมาณสิบจะถึงสิบปียังคะตอนนี้ยังเนาะ ประมาณห้าปีได้ไหม ประมาณเกือบสิบปีอยู่เนาะค่ะ ตอนแรกเป็นต้นสนแล้วเขาก็แบบรื้อออก ปลูกเป็นแบบต้นพะยูง โอเคได้ข้อมูลแล้วปลูกปีห้าแปดก็คือตอนนี้ประมาณเจ็ดปีเนาะ วันนี้กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้ใครกลับมาถึงบ้านก่อนแบบนี้คะ ใครคะ ฮะ ใครกลับมาถึงบ้านก่อน